สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายไทยแน่เล่าน้ำครับ ผมโน่ครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ด ซอสไข่เค็มกันครับพี่น้องเอามาเบิ่งกันเลยครับ วิธีทำซอสไข่เค็มก็สิมีแครอทสองหัว หอมใหญ่สองหัว หอมแดง หอมแขก แล้วก็ไข่เค็มครับผมไข่เค็มยี่สิบฟองครับผม เอาไปหั่นกันเลยครับ ก่อนอื่นเฮาก็มาหั่นหอมขาวกันก่อนครับ หั่นเข้าไป หั่นเป็นลูกเต๋ากันด้วยครับก่อนอื่นเฮาก็มาสับลูกเต๋ามาสับหอมให้มันเป็นลูกเต๋ากันครับพี่น้องอันนี้หอมขาว อันนี้หอมใหญ่ครับ เอ่อ ให้เป็นลูกเต๋ากันครับ เออ หั่นหอมแดงให้เป็นลูกเต๋า หั่นแครอทให้เป็นลูกเต๋ากันครับเออ ทีนี้เราก็มาสับแครอทกันครับพี่น้อง แครอท สับให้เป็นลูกเต๋า ซอยๆหั่นๆได้บ่แล้วบ่ได้ก็มาเอาเด้อ ทีนี้เราก็มาสับไข่กันครับสับไข่มันเป็นลูกเต๋ากันครับพี่น้อง สับเข้าไป ไข่เค็มหาใส่ไข่เค็ม ยี่สิบฟอง เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งส่วนผสมของมัน ทีนี้เราก็มาเบิ่งส่วนผสมกันมันเลยครับ ว่ามีอะไรมั่ง อันนี้น้ำตาลปี๊บ สองขีดครึ่ง ซอสผาเขียว สามช้อนหัวโต ซีอิ๊วขาว สามช้อนหัวโต น้ำมันหอย สามช้อนหัวโต ชูรส แครอทครับแครอทไข่เค็ม ก็กระเทียมหอมใหญ่ หอมแดงครับ ไปทำกันเลยครับบัดนี้ เนยเทลงไป เนยเทลงไป เนยเทลงไปแล้วก็หอมแดง หอมขาวกระเทียม แครอทครับผมผัดให้มันสุกๆก่อน แล้วค่อยใส่ไข่เค็มลงไปทีหลังครับ อ้าว ค่อยค่อยผัดไปเรื่อยๆ อ้าวหลังจากชุบๆหอมๆเลย เทไข่อ่ะ เทไข่ลงไป ผัดไปเรื่อยๆ ผัด หลังจากสุกแล้วพี่น้องเขาก็มาปรุงกันได้ไหมนี่ น้ำตาลสองขีดเทลงเลย ผาเขียวเท ชูรสเท น้ำมันหอยเทลงไป ซีอิ๊วขาวเทลงไปครับผม ทีนี้เราก็มาค่อยตุ๋นไปเรื่อยๆครับ ตุ๋นไปสักประมาณครึ่งชั่วโมง ผ่านไปสามสิบนาทีครับพี่น้อง ซอสเราก็ได้แล้ว อันนี้คือซอสไข่เค็มครับ เดี๋ยวปิดไฟก่อน ซอสไข่เค็ม ชิมมันก็ โอ้แซ่บจ้ะ คลิปนี้ก็เท่านี้เลยครับพี่น้องเดี๋ยวจะตักใส่หม้อไว้ ใส่ลอกไว้ โอ้ตะไคร้ จะทำปลากระพงซอสไข่เค็ม ปลาหมึกซอสไข่เค็มทำได้หลายอย่างครับกุ้งซอสไข่เค็ม คลิปนี้ก็เท่านี้เลยครับพี่น้อง สวัสดีครับ